สวัสดีครับ เสาร์แรกของปีครับพาเข้าสวนครับพอดีมื้อนี้ บ่ได้ขายของ หยุดพักผ่อนหนึ่งมื้อ ก็เลยมีเวลาเข้ามาสวนครับมาเบิ่งกะหล่ำปีครับ กำลังงามเลย พูนทางผลย้ายและหดน้ำอยู่พุ่นครับ นี่คือผลงานกะหล่ำปีที่ ปลูกไว้เนาะครับเนาะ เริ่มจะห่อแล้ว โอ้ ปีนี้ก็ถือว่างาม โอ้นะครับสุดพุ่น ข้างบนก็จะเป็น ฝรั่งหรือหมากสีดานะครับเนาะ มีสีขาวสีแดงกับมีครับ เริ่มห่อแล้วเริ่มห่อแล้ว โอ้ ผู้ผู้จัดการสวน <laughs> หมากสีดาก็ ติดหน่วยดีคือเก่าครับพูดนะ อ่อนโตนอยู่ เก็บไปเรื่อยๆ แต่เพิ่แป๊บเดียวมันสี มันสิเสียนะครับมันจะสุกเกิน โอ้ โอ้เสียเหรอยายยังเจาะ
สุกไปบ่
เออ หนอนจอเนี่ย นี่แหละอินทรีย์หลายหนอนจอกินได้ไหม
มีหนอนอยู่
นี่แล้ว
เออว่ะ
พูดนะ สบายมันเลย โอ้หนอนจอครับ ใช้ได้ละเดี๋ยวมือนี้เก็บ <laughs> แย่งกันกินกับหนอน อุ้ยเมินครับ <laughs> โอ้ปีหน่วยหนึ่งว่าเป็นได้แล้วบ่ ปีใหม่นี่บ่ได้ไปต่างจังหวัดครับบ่ได้ไปบ้านเนาะครับเนาะก็เลย พาพี่น้องมาเข้าสวน หยุดพักผ่อนหนึ่งมื้อว่าโอ้หน่วยนี้ก็ได้แล้วครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับ ส่วนมากยายจะเป็นคนดูแลครับเป็นคนหดสวนยามมื้อเช้าผมก็ มือสองมือเขามาหดซอยนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้งานปลูกเบิดแล้วครับเป็นงานหดน้ำแล้วบาดนี้ นี่สิเป็นใส่ขาวครับ สายน้ำผึ้งหรือว่าสุยมี่ที่เป็นว่า เป็นพันธุ์เขามาใหม่เนาะครับเนาะ เขามาใหม่ใหม่กว่าจินจูครับ ติดหน่วยดีขึ้นกันครับ พอดีพักต้นเพิ่งเก็บชุดที่แล้วเก็บหน่วยไปเก็บย่างหนักเลยหมายถึงว่าเป็นหน่วยดกครับ พักต้นไปโดนเติบ เริ่มห่อแล้วครับกะหล่ำเฮา โอ้อันนี้ห่อดีเลยเนี่ย โอ้ <laughs> แมงหยังแมงเต่าเต็มเลยครับเต่าท้อง บ่ได้ฉีดยาครับจักสิได้กินบ่ได้กินดอกนี่ นี่ครับ กะหล่ำปีงามๆ ส่วนทางนี้ก็เป็น ฝรั่งสายแดงครับ ปลูกโดยที่บ่ต้องช้ำเอา ตุ่มตอนมาแล้วก็ลงปลูก ลงปลูกไปเลยครับ ถือว่ารอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมลองหลายต้นครับรอดเบิดครับ เฮาก็เอารากที่มันรากที่มันแข็งแรงครับเนาะ ก็ตัดใบออกครึ่งหนึ่งนี่ครับนี่ ปลูกพอ ขุดดินพอ พ่นตุ่มน้อยหนึ่งกับฝังไปเลยครับ ปลูกต้นหนึ่งข้างใน รอดด้วยกันครับ ส่วนอ้อยพวกนี้เดี๋ยว ให้ต้น แข็งแรงขึ้นก็สิค่อยเอาออกเอาออกนะครับเนาะต้นอ้อยนะครับ กระหล่ำเฮาก็มีสองข้าง ผีขางหนึ่งครับงามคือกัน เห็นไหมครับ น้ำในคลองก็ลดลงไปหลาย เดี๋ยวพายเบิ่งอีกร่องนึงครับย้ายเราหดอยู่ ไปทางพี่ครับ สียางยากหน่อยหนึ่ง อู้ครับมุดมุดน้ำกันเด้ออุ้ยนะ ปึ๊บนี่ครับนี่บอกให้ยางขามอยู่ ขามมาอีกร่องหนึ่งครับ นี่เป็นหมากซิดาใส่แดงครับหงเป่าสือนะครับเนาะ โอ้ ต้องได้ห่อหน่วยแล้วครับมื้อนี้เบิ่งติละ อู้ทางเทิงกับมีหลายครับเดี๋ยวต้องมาห่อ เดี๋ยวมื้อนี้จัดการ ต้นผุนห่อไว้ยังหนักเลยพุ่น ไปเบิ่งร่องที่ย้ายแล้วหดอยู่ครับ อุ้ยอุ้ย <laughs> ร่องนี้เพิ่งถมขึ้นมาใหม่ผมถมขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ สิปลูกบักซีดาเพิ่มอีกร่องหนึ่งครับ นี่แตงไทย นี่เด้ครับปลูกเพิ่มไป เพิ่งมาปลูกได้อาทิตย์กว่าๆครับ นี่อีกต้นหนึ่ง อุ้ย แตงโมมาปลูกนี่ แมงจ่อเบิดนะยายเนาะ นี่อีกต้นหนึ่ง
แมงหลาย
ตายอีกต้นบ่ยายสีดาปลูกไว้เนี่ย สีดาปลูกไว้มันตายอีกต้นบ่ บ่ตายเนาะ ซืนเบิดแตงโมหลอดอยู่นี่
มันมันอันมันเป็นหอยหอยกินเลย
หอย
เออหอยมันแม่งหอยกินมันกินกลางคืน
เอา มันจึงขึ้นจะคือว่าเฝ้าไว้ท่านนะ
โอ้ <laughs> ข้ามานอนเฝ้าก็ดีตี
<laughs>
หอยมันกิน
โอ้นี่ครับรอดเบิดได้ครับ บ่ต้องไปช้ำลงถุงยากปลูกเลย ต้นแรก ลองนี่ก็สิมีกะหล่ำปีอยู่ พนักงานหดสวนหดยังมื้อเช้ามันจะบ่ฮ้อนแล้ววะ <laughs> พอได้ขาย